ว่าด้วยอโคจรและโคจร อโคจรเป็นอย่างไร คือภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีหญิงแพทย์สยาเป็นโคจร มีหญิงม่ายเป็นโคจร มีสาวเทื้อเป็นโคจร มีบัณฑะเป็นโคจร มีภิกษุณีเป็นโคจร หรือมีร้านสุราเป็นโคจร เป็นผู้อยู่คลุกคลีกับพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถีสาวกเดียรถี ด้วยการคลุกคลีกับคฤหัสถ์ที่ไม่สมควร หรือเสพ คบ เข้าไปนั่งใกล้ ตระกูลที่ไม่มีศรัทธา ไม่เลื่อมใส ไม่เป็นดุจบ่อน้ำ มักด่าและบริพาทปรารถนาแต่สิ่งที่มิใช่ประโยชน์ ปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่เกื้อกูล ปรารถนาแต่สิ่งที่ไม่ผาสุก ไม่ปรารถนาความหลุดพ้นจากโยคะแก่พวกภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกาเช่นนั้น นี้เรียกว่าอโคจร อีกนัยหนึ่ง ภิกษุเข้าสู่ระแวกบ้าน เดินไปตามถนนไม่สำรวม เดินมองช้าง มองม้า มองรถ มองพลเดินเท้า มองสตรี มองบุรุษ มองเด็กชาย มองเด็กหญิง มองร้านตลาด มองหน้ามุกเรือน มองข้างบน มองข้างล่าง มองทิศน้อย ทิศใหญ่ แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าอโคจร อีกนัยหนึ่ง ภิกษุเห็นรูปทางตาแล้ว รวบถือแยกถือ ย่อมไม่ปฏิบัติเพื่อสำรวมมนินทรีย์ ซึ่งเมื่อไม่สำรวมแล้ว จะเป็นเหตุให้บาปอกุศลธรรม คืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ ไม่รักษามนินทรีย์ ไม่ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าอโคจร อีกนัยหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลธรรม เห็นปานนี้อยู่ เหมือนสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก บริโภคอาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึก แก่กุศลเห็นปานนี้ คือการฟ้อน การขับร้อง การประโคมดนตรี การดูมหรสพ การเล่านิทาน การเล่นปรบมือ การเล่นปลุกผี การเล่นตีกลอง การสร้างฉากบ้านเมืองให้สวยงาม การละเล่นของคนจันทาน การเล่นกระดานหก การละเล่นหน้าศพ การแข่งชนช้าง การแข่งม้า การแข่งชนกระบือ การแข่งชนโค การแข่งชนแพะ การแข่งชนแกะ การแข่งชนไก่ การแข่งชนนกกระทา การชำระกระบี่กระบอง การชกมวยมวยปล้ำการตรวจพลสวนสนามการจัดกระบวนทัพ แม้นี้ตรัสเรียกว่าอโคจร แม้กามคุณห้าก็ชื่อว่าอโคจร สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าเที่ยวไปในแดนอื่นที่เป็นอโคจร ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอเที่ยวไปในแดนอื่นที่เป็นอโคจร มารก็จักได้ช่อง จักได้อารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย แดนที่เป็นอโคจรของภิกษุเป็นอย่างไร คือกามคุณห้า กามคุณห้าอะไรบ้าง คือ 1. รูปที่รู้ได้ทางตา ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจชวนให้รักชักให้ใกล้พาใจให้กำหนัด 2. เสียงที่รู้ได้ทางหู 3. กลิ่นที่รู้ได้ทางจมูก 4. รสที่รู้ได้ทางลิ้น 5. โผฏฐัพพะที่รู้ได้ทางกายที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ชวนให้รักชักให้ใคร่ พาใจให้กำหนัด ภิกษุทั้งหลาย นี้ตถาคตเรียกว่าแดนอื่นอันเป็นอโคจรของภิกษุ แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าอโคจร โคจรเป็นอย่างไร คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ไม่เป็นผู้มีหญิงแพทย์สยาเป็นโคจร ไม่เป็นผู้มีหญิงม่ายเป็นโคจร ไม่เป็นผู้มีสาวเทื้อเป็นโคจร ไม่เป็นผู้มีบัณเดาะเป็นโคจร ไม่เป็นผู้มีนางภิกษุณีเป็นโคจร ไม่เป็นผู้มีร้านสุราเป็นโคจร ไม่อยู่คลุกคลีกับพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถี สาวกเดียรถี ด้วยการคลุกคลีกับคฤหัสถ์ที่ไม่สมควร หรือเสพคบ เข้าไปนั่งใกล้ตระกูลที่มีศรัทธาเลื่อมใส เป็นดุจบ่อน้ำรุ่งเรืองไปด้วยผ้ากาสาวะ อบอวลไปด้วยกลิ่นของฤาษี ปรารถนาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ปรารถนาแต่สิ่งที่เกื้อกูล ปรารถนาแต่สิ่งที่ผาสุก ปรารถนาแต่ความหลุดพ้นจากโยคะแก่พวกภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาเช่นนั้น แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าโคจร อีกนัยหนึ่งภิกษุเข้าไปสู่ละแวกบ้าน เดินไปตามถนนก็สำรวม ไม่เดินมองช้าง มองม้า มองรถ มองพลเดินเท้า มองทิศน้อยทิศใหญ่ แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าโคจร อีกนัยหนึ่งภิกษุเห็นรูปทางตาแล้วไม่รวบถือ ถึงความสำรวมในมนินทรีย์ แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าโคจร อีกนัยหนึ่ง ภิกษุงดเว้นจากความขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล เห็นปานนี้อยู่ เหมือนสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก บริโภคอาหารที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ไม่พากันขวนขวายดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้ คือการฟ้อน การขับร้อง การประโคมดนตรี แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าโคจร แม้สติปัฏฐานสี่ก็ชื่อว่าโคจร สมจริงดังพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวไปในแดนบิดาของตนอันเป็นโคจรเถิด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอเที่ยวไปในแดนบิดาของตนอันเป็นโคจร มารก็จักไม่ได้ช่อง ไม่ได้อารมณ์ ภิกษุทั้งหลาย แดนบิดาของตนอันเป็นโคจร เป็นอย่างไร คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คืออะไรบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อพิจารณาเห็นกายในกาย มีความเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลาย มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าแดนบิดาของตนอันเป็นโคจร แม้นี้ก็ตรัสเรียกว่าโคจร ภิกษุพึงเป็นผู้ประกอบด้วยโคจรเช่นนี้ รวมความว่า พึงมีโคจรในศาสนานี้อย่างไร